เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ May Piscine Daily วันที่ 13 แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับค่าย Piscine ในครั้งนี้ก็ พูดตามตรงนะวันนี้คือทั้งวันไม่ทำอะไรนั่งปั่น Rush Project อย่างเดียวนะฮะ Rush Project รอบนี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากกว่าเดิมแบบมหาศาลนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาฟังเสียงของ Pisciner กันดีกว่านะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับโปรเจกต์ Rush 01 นะฮะไงบ้างครับวันนี้ Rush 01
หน้าผมแบบว่าวิญญาณหลุดไปแล้วอะแบบเมื่อวานสอบเสร็จอุตส่าห์ได้100คะแนนเต็ม เห็นโจทย์ปุ๊บแหม อยากไปสอบใหม่อีกทีนึงเลย คือพอมันโดดมากนะจาก00ไป01แม่งยากชิบหายเลย แล้วแบบ
เราโดน test โดน tutor test กันตึงๆเลยอะแบบว่ามันต้องมีอุดด้วยใช่ไหม
วิธีก้าวใน42อย่าหวังก้าวไกล เพราะว่าเราต้องก้าวอย่างมั่นคง เพราะว่าคุณจะไม่มีทางที่แบบว่าอุ๊ยโบนัส20คะแนน คุณแม่งเอา20คะแนนเนี้ย โดยการที่เอา100คะแนนคุณไปเสี่ยงอะ
อย่าเอาแบบ100คะแนนของคุณไปเสี่ยงกับ20คะแนนที่แม่งเป็นโบนัสอะคืออย่างน้อยเราเอา100ผ่านแต่เราเอาโบนัสไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรไงเนี่ย
เออ เพราะว่าคราวก่อนผมก็โดนไงโบนัสยังดีไง
ยังดีที่ว่าคะแนนมันกลับมาช่วยนะทุกคน
เออมันมีคะแนนมาช่วย แต่อันนี้คือแบบโอ้โหไม่ถ้ามันไม่ผ่านหรือมันเกิดเคส error อะไรเงี้ย หนักกว่าแบบว่าผิดเล็กๆน้อยๆอีก
นั่งทำอย่างนี้มาครึ่งวันไม่เหนื่อยไหม
ตั้งแต่เช้าครับ เหนื่อยแล้วล่ะ อยากกลับบ้านแล้วด้วย ผมนอนอยู่นี่มา2คืนละ คืนนี้จะขอกลับบ้านไปนอนเตียงนุ่มๆบ้างเถอะ คิดถึงเตียงอ่ะแบบ คือมา42นะ สิ่งเดียวที่คุณจะคิดถึงอ่ะ1คือเตียง2ก็คือเวลานอน
ที่นี่มาที่นี่เอาจริงว่าพูดตามตรงนอนไม่ถึงแบบ2 3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนาะ
4ชั่วโมง มากสุดก็6ชั่วโมง7ชั่วโมง ถ้าไม่ถ้าแบบชิวๆหน่อยนะ แต่ถ้าขยันก็4ชั่วโมง มันจะเป็นอย่างนี้แหละวนลูปรูทีน
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ถึงเอ็กซ์ไซส์ไหนละ
C05 ครับเพิ่งส่ง06ไป
Piscine ผ่านมาครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกว่ายากไหมหรือว่าทรมานไหม
พูดยากแต่ว่ามันยากมันก็ยากอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้อันไหนมันง่ายมันก็ง่ายไปเลยอะแต่ว่าที่แน่ๆคือแบบว่าแทบไม่มีเวลานอนเลย
จริงครับจริงจริงไม่เถียงครับ ตอนนี้ผ่านมาครึ่ง Piscine แล้วเป็นไงบ้างครับแบบว่า
ก็
ถึง C อะไรกันแล้วถึง C อะไรกันแล้ว
C03 ครับกำลังส่ง
ไหนดูดิ
อันนี้
วนลูปกับการส่ง01
ได้ข่าวว่าส่ง01ไปกี่รอบนะ8รอบปะ
ไม่01นี่เพิ่งส่งไป
ไหนไหนไหนต้องอะไรนะ00ว่าเออไหนอยากกด C0 ให้ดูหน่อยนะว่าอยากเห็น C0
โอ้ย C0 เลยเหรอ นี่ร้อยเต็มนะร้อยเต็มนะ
100เต็มนะ แต่กดดู project page นะ ครั้งที่7ครั้งที่7ต้อง8ครั้งถึงจะผ่านนะโอ้รู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ทำ8ครั้งวะเสียไปกี่ point เนี่ย
ถือว่าเป็นความพยายามที่มุ่งมั่น
10เท่าไหร่นะ 4 10 16ไม่รู้จำไม่ได้ใช้เยอะมาก
มัน รอกี่ชั่วโมงเนี่ย
8ค่ะ
โดนไป8 ชั่วโมงอะวันๆไม่ต้องทำอะไรแล้ว8 ชั่วโมงอะ
กลับไปนอนตื่นออกมาอีกทีส่ง
จริง เอาละครับ ตอนนี้ก็ มา recap กันท้ายคลิปนิดนึงนะครับว่าผ่านไปครึ่งทางของ Piscine เนี่ยผมถึงไหนแล้วนะฮะก็ถ้าทุกคนฟังมาจากทุกคลิปของ May Piscine Diary นะครับ ตอนนี้ก็คือปัจจุบันอ่ะผมกำลังทำ C10 แล้ว ก็คือผมเหลือแค่ประมาณแบบ 3-4 exercise ก็คือจะจบของตัว Piscine แล้วนะครับทุกคนก็คือผมจะทำครบแล้วนะ ก็คือแต่มันจะมีประมาณแบบช่วง C4 C4 ถึง C6 มั้งที่ผมยังแบบได้ประมาณ 60-70%อยู่นะฮะก็คือยังมีข้อที่ผมพลาดแล้วมีข้อที่ผมข้ามอยู่นะฮะแต่นอกจากนั้นอ่ะคือผมเก็บเต็มหมดเลยเว้ยทุกคนแบบผมเก็บเต็มที่มากแล้วก็มียังมี shell หนึ่งอีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ไปแก้ด้วยนะครับทุกคนแต่เอาจริงนะโปรเจกต์หลังๆแบบตั้งแต่ขึ้น C10 ขึ้นมา มันจะเป็นโปรเจกต์ที่ต้องแบบใช้ make file ต้องใช้นู่นใช้นี่แล้วแบบแต่เอาจริงนะมาถึงขนาดนั้นได้ยังไงก็คือผ่านอยู่แล้วเพราะว่าบางคนก็อยู่ประมาณแบบ C7 C8 เงี้ยก็คือผ่านแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ May Piscine Diary วันที่ 13 ก็ถ้าคิดเห็นยังไงก็รบกวนฝากคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกด subscribe กันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ